แล้วหนูขึ้นไปเอาปลาเหรอลูก
อะไร
หนูขึ้นไปเอาปลาบ้านแม่แขกเหรอ บ่อไหนบ่อไหน
บ่อตะแดง
บ่อตะแดงบ่อที่มีปลาดุกอะนะ
อืม
อ้าวหนูขึ้นไปยืนหนูจะเอาอะไร
เอาของเล่นมา
อ๋อเอาของเล่น แล้วหนูก็เลยตก อ๋อขาหนูไปขูดกับบ่อปูนเหรอ อ้าวเลือดไหลหรือเปล่า แล้วทำไมหนูไม่เรียกแม่แขกพี่จ๋าไม่มีใครอยู่เหรอ หนูไปคนเดียว ทำไมหนูไม่บอกใครเวลาหนูไปอ่ะ ฮะ หนูจะไปคนเดียวอีกนะ รู้ไหมถ้าหนูไปหนูต้องเรียก คนโตไปด้วยนะ รู้ไหมเรียกแม่ด้วยเรียกแม่แขกเรียกพี่จ๋าด้วยนะ เรียกป๊าป๊าไปด้วยนะถ้าป๊าป๊าอยู่นะ จะไปอีกไหมนี่จะไปคนเดียวอีกไหม ฮะ ไม่ไปอีกแล้วเนาะ โอเคไหม เป็นแผลใช่ไหมเนี่ย เป็นแผลเลือดไหลใช่ไหม เอาเลือดไหลด้วยเหรอ ไหนป๊าป๊าดูได้ไหมลูก
เออ
อ่า